กรุงเทพมหานครก็มาในชุดเก่งของพวกเขานะครับสีเขียว สีประจำจังหวัดนะครับส่วนเชียงใหม่มาในสีดำนะครับ สุภดิษฐ์เสิร์ฟปั่นมาท้ายคอร์ดตั้งไว้ได้ครับแล้วยกมาจังหวะนี้ยกไม่ดีนะครับต้องแก้ สุภดิษฐ์มงตั้งยกขึ้นแล้วฟาดติดบล็อกมา เป็นจังหวะขึ้นของหมายเลข5นะครับนั่นก็คือประสิทธิ์ลังสีครับ
0-1 ครับเป็นแต้มแรกของกรุงเทพมหานคร
สุภดิษฐ์เสิร์ฟครับอุ้ยรับไม่อยู่เลยครับจังหวะนี้ประจวบเด็ดโหมด หมายเลข13ของกรุงเทพครับตัวเสิร์ฟ
1 เท่าครับ
นี่เป็นการแข่งขันทีมเดี่ยวรุ่นอายุ56ปีขึ้นไปนะครับ เอาละครับเสิร์ฟได้แต้มครับสุภดิษฐ์
เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นกรุงเทพมหานครครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของกรุงเทพกันบ้างครับประจวบเด็ดโหมดครับเสิร์ฟพลิกเน็ตลงไปโอ้โห ประเดิมเกมเสิร์ฟได้สวยเลยครับ
เสิร์ฟไม่ให้แก้ตัวเลยนะครับพลิกเน็ตลงไปแบบนี้2 เท่าครับ
เสิร์ฟไม่ผ่านครับโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามเฉยครับ
เสียแต้มจากลูกเสิร์ฟหลายลูกเหมือนกันครับกรุงเทพ 12-16
แก้ตัวใหม่ครับประจวบคราวนี้เสิร์ฟเช็ดเน็ตลงไปเลยครับแม่ตั้งคอรับไม่ทันครับ
13-16 ครับ
ประจวบเสิร์ฟอีกทีจี้ไปที่มงคลคราวนี้ ขึ้นมาครับแล้วยังอยู่นะครับยังอยู่เป็นโอกาสของเชียงใหม่มงคลยกมาแล้วฟาดจังหวะนี้ไม่เหลือครับประสิทธิ์ เชียงใหม่เสิร์ฟครับสุภดิษฐ์ แต่ว่ายังยกมาได้แล้วฟาดจังหวะนี้นะครับ ทางด้านของกรุงเทพครับศักดา
ถือว่าลอยตัวฟาดได้สูงเลยนะครับศักดาจังหวะนี้
17-14
17-14 ครับ สวัสดีครับ ต้องแก้ไขครับกรุงเทพข้ามมา อีกครั้งครับ โอ้โหทำได้สวยเลยครับทางด้านเชียงใหม่ครับ ประสิทธิ์รังสีลูกนี้ครับเสิร์ฟ3ครับของ เชียงใหม่
เสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาละครับเป็นโอกาสของกรุงเทพครับแต่ไม่ข้ามนะครับจังหวะของศักดา
เป็นแต้มของเชียงใหม่นะครับ 19-14 ครับ กลับเป็นฝั่งของกรุงเทพได้เสิร์ฟบ้างครับ 14-19
ประจวบเด็ดโหมดครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับโอ้เสียแต้มง่ายๆนะครับแล้วก็ จะเป็น set point นะครับของทางฝั่งเชียงใหม่ด้วยนะครับ ประจวบเสิร์ฟอีกที่คราวนี้ดีครับ
ตามมาเป็น 15-20 ครับ
ต้องเก็บให้ได้ครับที่เหลือกรุงเทพถ้าต้องการเซตนี้ครับแม่ทำได้ดีด้วยครับ
เสิร์ฟทะแยงลงมุมด้านหลังของสนามนะครับได้เป็นอีก1คะแนนครับ 16-20 ครับแล้วก็กลับเป็นฝั่งของเชียงใหม่ที่เสิร์ฟครับ1แต้มครับเพื่อจะได้เซตนี้ 20-16
สุภดิษฐ์ครับเสิร์ฟมา แล้วก็เรียบร้อยนะครับเซตแรกเป็นของเชียงใหม่นะครับ 21-16 ก็รับชมตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ 21 ถึง 27 นี้ครับ แต้มนี้เป็นของกรุงเทพมหานครนะครับไล่มา
12-13 ครับ
เสิร์ฟมา ตั้งได้ครับ แล้วยกมาให้ประสิทธิ์ลูกนี้ โดนเน็ตหรือเปล่า น่าจะโดนเน็ตไปแล้วนะครับ 14-12 ครับเชียงใหม่ได้
ได้เสิร์ฟอีกลูกครับกรุงเทพ 12-14
ประจวบเด็ดหมดเสิร์ฟมาหยอดคราวนี้หยอดดีครับ เชียงใหม่ครับสุภดิษฐ์เสิร์ฟมาหม่งตั้งได้เอาละครับยกมาสักดาเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่เหลือครับ กรุงเทพมหานครเสิร์ฟครับประจวบเดชโหมดเสิร์ฟไม่ข้าม โอ้แล้วเอาละครับแต้มอันตรายครับ
อีกแต้มเดียวเกม
แพ้ไม่ได้ครับ
17-20 ครับ เสียแต้มนี้นี่ทางด้านเชียงใหม่ชนะเลยครับ
ออกหรือลงครับลงครับแบบนี้ครับแม่เชียงใหม่สุดไปครับ
ตามมาเป็น 18-20 ครับ แล้วก็กรุงเทพตามหลังอยู่2คะแนนในเซตที่2นะครับ 18-20
ประจวบเสิร์ฟ ตั้งได้ครับมงคลยกมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับเป็น เซตของทางด้านเชียงใหม่ครับแล้วก็เก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้นะครับเชียงใหม่ชนะกรุงเทพมหานคร 2-0 เซตนะครับ
21-16 และก็ 21-18 นะครับ